สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 7 นะครับ เดือน 7 นะครับ ก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:16 น.นะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา ดูตัวนะครับทองคำเนาะนะครับ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับโอเคนะครับ ชุดที่เราคุยกันในคลิปล่าสุดเราคุยกันตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นภาพใหญ่เนาะตรงนี้นะครับ ผมมองเป็น1นะครับ เป็น2นะทั้งหมดเนี้ยจะเป็นคลื่น3ใหญ่ก่อน ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้คลื่น3ตรงนี้นะครับ ผมมองเป็นอย่างนี้ก็คือเป็น1 2อันนี้เป็นคลื่น3นะเนี่ยอันนี้เป็น4เดี๋ยวเขาจะลง5นะครับแต่เพื่อจบ3ตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะลงเป็น4ในดีกรีใหญ่เนาะนี่ใช่ไหมครับทีนี้นะครับ อันนี้คือภาพใหญ่นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูแค่ตรงนี้ นะครับที่เราโฟกัสกันตอนแรก ที่ผมอธิบายไปเนาะ นะครับมุมมองที่ผมตามเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่2มุม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเราไปที่ day ก่อนนี้นะครับ มีอยู่2มุมมองทีนี้กราฟเฉลยแล้วนะครับ ตอนแรกที่ผมอธิบายไปตรงนี้นะครับ ผมตามมุมของตัว irregular นะครับirregular ก็คือตรงนี้น่าจะลงเป็น A เนาะอันนี้เป็น B ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้เขาต้องลงเป็น C แต่มีข้อแม้ว่า C ตรงนี้ต้องหลุด A เพราะเขาเป็น irregular ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ แต่พฤติกรรมตอนนี้ เขาไม่ใช่ละนะครับ มันก็จะเข้าอีกพฤติกรรมหนึ่งก็คือพฤติกรรมของ triangle ตรงนี้นะครับ triangle นั่นคืออะไรครับ ก็คือ ตรงนี้น่าจะเป็น A เหมือนเดิมนะ อันนี้เป็น B เนาะนะครับ อันนี้เป็น C นะ อันนี้เป็น D เนาะ และนี่เป็น E ตรงนี้นะครับ โอเคนะ ทีนี้ถ้าจบแบบนี้นะครับ ก็คือ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ตรงนี้นะครับ เป็น D เนาะA B C D E นะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็น A B C D E นะครับ จบตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เท่ากับจบ 4เหลือจะขึ้น 5 ตรงนี้นะครับทีนี้นะครับ ถ้าเป็นพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะโฟกัสเรื่องราคาที่เขากำลังขึ้นไปเนาะนะครับ ว่าเอ๊ะชุดนี้ถ้าเราจะเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นแค่มุมมองนะครับ ถ้าเราจะตามขาขึ้นเนี่ย มันมีจังหวะไหนที่เราจะตามได้บ้าง นะครับ โอเคเนาะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นมุมมองนี้นะครับพอดีเมื่อวานผมมี10คลื่นของนักเรียนนะครับ ทีนี้เขาก็เลยไม่ได้แชร์เนาะนะครับ ผมก็เลยทำคลิปแยกให้นะครับ คลิปแยกให้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือมุมมองเดียวกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซูมตรงนี้ดูนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราบอกว่า4เนี่ยจบตรงนี้ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ เป็นคลื่น4นะครับ4 off 3ใหญ่นะครับ ตรงนี้จะขึ้น5 off 3ใหญ่3ใน cycle ที่ใหญ่นี่นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ตามดีกรีที่เป็นรหัสตามคลื่น5เนี่ยที่เป็นรหัส5ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งคลื่น5ที่เป็นรหัส5ตอนนี้เราเห็นเป็นอะไรครับ เราเห็นเป็นขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นเนาะใช่ไหมครับ มี1 2 3 4 5 มี5สวิงใช่ไหมนะทีนี้เดี๋ยวเราลอง drop ไปที่4ชั่วโมงดู นะครับ ทีนี้ 4 ชั่วโมงเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น 4 ชั่วโมงที่เราเห็นตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นคลื่น A เนาะอันนี้เป็น AB อันนี้เป็น B ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น C นะครับ ตรงนี้เป็น X นะครับ แล้วตรงนี้น่าจะขึ้นเป็น A เดี๋ยวเขาจะลง B แล้วไป C ต่อ ตรงนี้นะครับนี่นะ ซึ่ง ตัวเนี้ยนะครับ เมื่อวาน ผมคุยกับ พี่ๆนักเรียนมาแล้วนะครับ แต่ชุดนี้ นะครับที่เราโฟกัสกันอยู่ก็คือ ผมเคยให้ไปในเพจเนาะว่าทีนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนในเพจนะครับพี่ๆติดตามเพจเนาะ ผมบอกว่าไอ้ชุดนี้เขาน่าจะลง นี้นะครับ น่าจะลงถึงโซนนี้ นะครับ นี่คือแผนว่าถ้าเขายังเป็นในตัว irregular อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น irregular เนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยไม่น่าเกิน high นี้ high นี้นะ นะครับ เพราะว่าไอเนี้ยสมมติถ้าเรามองเป็น irregular นี่คือขึ้นสีเนาะใช่ไหมครับอธิบายก่อน ทำไมเหตุผลถึงบอกว่า ตรงเนี้ยถ้าเขาไม่ขึ้นไปเนี่ยเขาจะลงมาโซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น <clears throat> ไอโซนเนี้ยน้อยอย่างน้อยไปถ้าเขาไม่ขึ้นนะครับ ก็คืออย่างนี้ก็คือสมมติผมมองตรงนี้เป็น1อ๋ออันนี้เป็น2นะครับ อันนี้เป็น3นะ อันนี้เป็นคลื่น4เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองเป็น terminal เนี่ยนะครับไอตรงเนี้ยมันก็คือ sub wave ของคลื่น5ใช่ไหม เป็น sub wave ของคลื่น5ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้คลื่น5ที่เป็นรูปแบบของ terminal เนี่ยเขาก็จะเป็นรหัส3เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยน่าจะเป็น A อันนี้น่าจะเป็น B นะครับ เดี๋ยวเขาจะลง C เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้มุมมองไปว่าเออไอที่มันขึ้นเป็น B เนี่ย ไอที่มันขึ้นเป็น B คือ B ตรงนี้นะ เนี่ยครับ อันนี้เป็น A นะ นี่เป็น A อันนี้เป็น A B C เนี่ยเป็น B ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าตรงนี้ไม่หลุดตรงนี้นะ เราก็มีโอกาสที่เราจะ sell แล้วให้มันทะลุ low นี้นะครับ เพื่อเป็นคลื่น5อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอกราฟเขาเลือกแล้วเนาะ เราก็เลยตาม ไอตัว irregular ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตาม irregular ไม่ได้นะครับ ผมก็มีออเดอร์อยู่ตรงนี้ ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งออเดอร์ตรงนี้นะครับ คือเราก็เข้าตรงนี้แหละ เข้าตามที่ให้ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ลงมาตรงนี้แล้วก็ไม่ปิด นะครับ พอไม่ปิดเสร็จปั๊บนะครับ แล้วมันก็ดึงผมขึ้นไปตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ดึงขึ้นไปตรงแท่งนี้แหละ ตรงแท่งนี้นะ ก็คือตรง high ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมสังเกตพฤติกรรมว่าเอ๊ะทรงไม่ค่อยดีแล้ว แต่พอดีข่าวมันออกมาดีเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ปิดก่อนนะครับ แต่ที่แชร์ให้ในเพจนะครับ ที่แชร์ให้ในเพจเนาะ ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็น A B C นี่นะ น่าจะเป็น A นะครับ อันนี้เป็น B เนาะ เนี่ยจะลง C นะครับ ในห้อง IB นะครับ แต่ C เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะลงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป้าที่เราต้องการก็คือตอนแรกเราเป้าตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เนี่ย ผมมาแก้ใหม่ ผมก็เลยให้เป้าประมาณนี้นะครับ ที่อยู่ในห้อง IB นะ เดี๋ยวผม ลองดูก่อนว่า หนึ่งนะครับ เปิดให้ดู โอเค อ่ะ ก็คือภาพนี้ ครับตรงนี้นะ ซึ่ง ที่ผมมองไว้เนาะก็คือไอชุดที่เขาลงอ่ะเป็นแท่งยาวๆเนี่ยก็คือมันจะลงขา C ตรงนี้ นะครับ ซึ่งขา C ตัวนี้ก็คือเลเวลประมาณนี้นะครับ แต่เขาไม่ถึงเนาะเขาถึงแค่เลเวลนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นโชคดีที่ปิดทัน <laughs> นะครับ พอดีช่วงสอนพอดี นะครับ แล้วก็เปิดกราฟดูพอดีนะครับนะก็เลยมองว่าเออน่าจะปิดก่อนนะครับ แล้วก็ใช่จริงๆด้วยนะก็ปิดทันนะครับก็คือได้ตรงนี้ นะครับ ก็คืออันนี้คือภาพที่แชร์ไปเนาะเมื่อ 2 วันที่แล้วใช่ไหมครับตรงนี้นะ แล้วก็ ภาพที่เป็นก็คือตรงนี้ นี่ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็น A ตรงนี้นะ อันนี้เป็น A เนาะ อันนี้เป็น A นะ A B C เนี่ยจากภาพที่แล้วนะ อันนี้เป็น A เนาะ อันนี้เป็น B ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะลง C นะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ อ่ะทีนี้ <coughs> นะครับ อันนี้คืออธิบายในที่แชร์ในเพจไปนะครับ โอเค แต่ทีนี้ถามว่าถ้าเราจะตามขาขึ้นชุดนี้นะครับ เราจะมองยังไงใช่ไหมนะครับ ผมก็จะมองเป็นอย่างนี้ ก็น่าจะเป็น A นะครับ อันนี้คือตามห้องสืบคลื่นนะ เมื่อวานเนี่ยนะครับ B นะครับ C นะครับ อันนี้เป็น X นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น A นะครับ ทีนี้ A เนี่ยที่เรากำลังจะคุยกันตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในภาพเล็กตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ผมจะเริ่มจากตรงนี้นะ เพื่อตามตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะดูที่ 15 นาที ดูที่ 5 นาที ดูที่ 5 นาทีแล้วกัน ครับ5 นาทีนะครับใครงง wave บ้างนะครับถ้า 5 นาทีงง wave นะครับ ไปที่ 15 ก่อน นะครับ5งงไหมถ้า 15 งงไป 30 ก่อนทีนี้ 30 นาทีเราเห็น scope ของตรงนี้เนาะก็คือขึ้นไปเนี่ยเขาพักตรงนี้นะ ขึ้นไปก็พักตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปเนาะ ใช่ไหมครับก็เป็น 1 2 3 4 5 มี 5 สวิงนะ แล้วก็พักตรงนี้เนาะเหมือนจะเข้าขึ้นไปเนาะน่าจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7เนี่ยอาจจะเป็นสวิงที่ 7 ก็ได้นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับเขาน่าจะขึ้นทำ คิดว่าเขาน่าจะทำ high ได้ตรงนี้นะ พรุ่งนี้เช้านะครับ คิดว่าเขาน่าจะทำ high ได้นะครับ ก่อนที่เขาจะกลับตัวนะครับ เป็นคลื่น B นะครับ ก็คือ A เนาะใช่ไหมนี่เป็น X นะครับ A B เดี๋ยวเขาจะขึ้น C ทีนี้ถ้าเรานับชุดนี้เป็น non ประเภท A B C X A B C สมมติถ้าเขาเป็นประเภท double นะครับ ชุดนี้ก็ลงไม่เกิน 80% เพราะฉะนั้นเขาจะลงถึงเลเวลไหนก็ได้ B เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นให้ตาม ระมัดระวังหน่อยหนึ่งนะครับ ว่าจุดนี้อาจจะพักตื้นแล้วก็อาจจะเด้งขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับทองคำนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ พี่ๆที่สนใจนะครับ ศึกษา Elliot Wave นะครับ อยากลงคอร์สเรียนกับทาง ME_TRADER นะครับ ก็ให้ลอง ทักเข้ามา inbox เข้ามาสอบถามดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ อาจจะคุยกันทาง Messenger แหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสนใจจริงๆ เดี๋ยวผมก็จะให้เบอร์โทรไปเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า เรียน scope การเรียนมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พี่ท่านนั้นเหมาะกับคอร์สนี้ไหม นะครับโอเคเนาะเพราะกลัวว่าถ้าลงแล้วมันจะเสียตังค์นะครับ คือเหมือนกับ เรียนแล้ว ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะคุยกันก่อน เพราะฉะนั้นคุยกันก่อนนะครับ จะลงไม่ลงก็แล้วแต่พี่ๆนะครับ อะไรประมาณนี้เพราะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คิดว่าพี่ๆน่าจะได้มุมมองนะครับ ในตัวทองคำนะครับถ้า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะแชร์ไปด้วยก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่า อยากแชร์เนาะนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สวัสดี และขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ